เมื่อกี้เราได้ดูแต่ เราได้ดูแต่อะไรนะ เอ่อมันเป็น ภาพนิ่งเนาะเรามาดูภาพเคลื่อนไหวจริงๆนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น อ่าผมจิ้มลงไปนี่จะเป็นอะไรดูนะดูนะปึ้งนี่โลกโคจร นี่คือโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับอาจิ้มอีกก็โลกอีกนะ จะเห็นว่าโลกสองใบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนี่นี่คำนวณตามคำนวณของจริงเลยนะครับตามกฎเคปเลอร์เป๊ะเลย โลกสองอันนี้แตกต่างกันยังไง ยิ่งอยู่ใกล้เป็นยังไง ยิ่งเร็วนะครับยิ่งอยู่ห่างยิ่งช้าถ้ามีอีกอันนึงก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่จะเห็นว่าโลกข้างในเนี่ยน็อกรอบโลกข้างนอกเห็นไหมครับ แล้วถ้าเราอยากจะเห็น solar system ทั้งหมดนะอ่าดูทั้งหมดเลยเห็นไหม อ่าเอาไอ้ขีดขีดนี่เป็นไอ้เวกเตอร์นะครับเอาเวกเตอร์ออกนะนี่เอาเวกเตอร์ออกเอาอะไรออกดี เอา ตัวหนังสือออก นี่คือ อัตราส่วนจริงๆนะครับของความเร็วและระยะทางของดาวเคราะห์ข้างในสุดก็ทายได้เลยเนี่ยอะไรที่วิ่งเร็วสุดดาวพุธนะดาวศุกร์แล้วก็โลกสีฟ้าๆเห็นไหมครับแล้วก็ดาวอังคารสีแดงๆแล้วไอ้เมื่อกี้ไกลๆนู่นหายไปไหนแล้วเดี๋ยวกว่าจะกลับเข้ามาเนี่ยนะครับ มันเป็นดาวเคราะห์วงนอกมันไกลมากเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะไปแถวนั้นนี่นี่มาแล้วนะนะครับ ไหนดูนี่มันชื่ออะไรเนี่ยจูปิเตอร์เห็นไหมครับ อันนี้คือของจริงนะครับเอาล่ะ reset ใหม่แต่มันมีน่าสนใจสมมุติว่าเราจะส่งยานอวกาศนะครับ ส่งยานอวกาศไป เออเดี๋ยวเออไม่ใช่เอาเอาใหม่เอานี่นี่เอาใหม่เออเอาใหม่เอาใหม่ยกเลิกใหม่นะครับดูนะผมจะส่งยานอวกาศนะ นี่ส่งไปแล้วดู ปึ๊บไปไม่รอดเห็นไหมครับไปอย่างเงี้ยจะเรียกว่าไม่จะไม่เรียกว่า fly by คือไปไม่รอดนะครับถ้าส่งด้วยความเร็วพอเหมาะแล้วก็ ตำแหน่งที่ดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า fly by เห็นไหมครับก็คือ โคจรไปอย่างนั้นเลยนะนี่เอาเร็วหน่อยดูที่เร็วจะรอดไหมอันนี้ชนเลยนี่อย่างเช่นวิ่งเข้าสำรวจแล้ววิ่งชนเลยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น นะเหมือนเล่นเกมเลยไหมเนี่ยนะ ไปโหลดมาได้เองนะครับอยู่ให้เล่นฟรีในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็โหลดมาใช้กับเครื่องเราก็ได้ จะเขียนไว้ในเว็บไซต์ของผมแล้วนะครับให้ไปโหลดที่ไหนได้เนี่ยเนี่ยสนุกนะครับเนี่ยใส่กี่อันก็ได้ อ่าแล้วมีอันนี้ก็ได้นะ คำนวณของจริงนะครับตามกฎเคปเลอร์ทุกประการนะครับอันนี้ไม่ได้มั่วนะครับนี่ เห็นไหมอย่างนี้ฉะนั้นเราเห็นพฤติกรรมของ พฤติกรรมของเอ่อ เอ่อการเคลื่อนที่ในระบบสุริยะนะครับหรือในเกี่ยวกับนั่น ในในห้วงอวกาศมันจะเป็นพฤติกรรมอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้มีดาวอื่นนะครับอ๋ออย่าแปลกใจดาวอังคารยูเรนัสทำไมมาอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้เขาบอกว่า random นะครับหมายถึงมั่วนะครับนี่แปลว่ามั่ว นะ นะนี่ดาวอังคารกับยูเรนัสนะเนี่ยชื่อมัน random นี่แปลว่ามั่วนะครับ โอเคอันนี้ได้ดูอันหนึ่งซึ่ง ซึ่งลองไปศึกษาดูทั้งสนุกทั้งได้ความรู้เกี่ยวข้องกับ กฎเคปเลอร์ทั้งสามข้อนะครับเผื่อดีไม่ดีผมอาจจะเอาภาพนี้มาออกข้อสอบเราเนาะ เดี๋ยวหาวิธีก่อนเวลาจะออกข้อสอบทำไงเอาภาพมาอยู่ในข้อสอบเราถ้าเป็นถ้าเป็นข้อสอบแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มันก็สามารถจะมีการเคลื่อนไหวแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าของเรานี่จะทำไงอยู่เนาะ อ่าเรามาดูอันนี้เรายังพอมีเวลานะครับ เอามาดู อ่ะอันนี้ไม่เล่นเฉยรอสักครู่นะครับ